ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอาริยา สุขภาพดีตามวิถีอิสลาม สุขภาพและความเจ็บป่วยนั้น อิสลามได้พูดถึงอย่างละเอียดทั้งด้านการส่งเสริม การป้องกัน การบำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพ สุขภาพเป็นสิ่งที่มุสลิมทุกคนต้องนำมาปฏิบัติ เริ่มตั้งแต่หัวใจ จิตใจ และครอบคลุมทุกส่วนของร่างกาย รวมไปถึงสภาพแวดล้อมที่มนุษย์ใช้ชีวิตอยู่ โดยเฉพาะความสัมพันธ์อย่างเป็นระบบระหว่างสุขภาพกับศาสนพิธี เช่น การละหมาด การถือศีลอด การอาบน้ำละหมาด การออกกำลังกาย โภชนาการ การพักผ่อน การป้องกัน การรักษา การปฏิบัติตามคำสอนของอิสลาม จึงเป็นการปฏิบัติที่เกี่ยวกับสุขภาพไปพร้อมกันด้วย การละหมาดนั้นเป็นการปล่อยวางทางจิตใจจากภารกิจทุกอย่างรอบๆตัว เพื่อรวบรวมสมาธิและวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยจิตอันมั่นคงมุ่งมั่น ซึ่งจะก่อให้เกิดพลังและความเข้มแข็งของจิตใจ จะเป็นเกราะกำบังความเลวร้ายต่างๆ ที่จะเข้ามากัดเซาะบ่อนทำลายการดำรงอยู่ และสุขภาพจิตอย่างมีประสิทธิภาพ ความสะอาดถือเป็นศาสนกิจ เพราะความสะอาดเกี่ยวข้องกับหลักปฏิบัติที่เป็นเสาหลักของศาสนาก็คือ เรื่องของการละหมาด ดังนั้นความสะอาดจึงเปรียบเสมือนเป็นกุญแจเข้าสู่การละหมาด เพราะทุกครั้งที่จะเข้าสู่การละหมาด ทุกคนจะต้องชำระล้างอวัยวะส่วนสำคัญต่างๆ ของร่างกายที่เรียกว่าการอาบน้ำละหมาด การถือศีลอดนั้นเป็นการเสริมสร้างความสดใส ฝึกความอดทนอดกลั้น และความแข็งแกร่งของจิตใจ การถือศีลอดเป็นการรักษาและเสริมสร้างสุขภาพทางร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเร็วๆนี้มีการศึกษาแสดงให้เห็นว่าการอดอาหารอาจส่งผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกัน โดยลดจำนวนการอักเสบทั่วไปที่อาจเกิดขึ้นในเซลล์ของร่างกายได้ ดังที่ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ว่า ท่านจงถือศีลอด แล้วท่านจะมีสุขภาพที่สมบูรณ์ ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตและจิตวิญญาณเป็นอย่างยิ่ง เพราะความเป็นมนุษย์ของเราอยู่ที่จิตใจและจิตวิญญาณ ไม่ได้อยู่ที่ร่างกาย แต่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างจิตกับกายนั้นมีความลึกซึ้งละเอียดอ่อน ไม่อาจแยกจากกันได้ และมีอิทธิพลต่อกันทั้งในเชิงบวกและเชิงลบ ดังที่ท่านศาสนทูตมูฮัมหมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ว่า พึงรู้เถิดว่าในร่างกายนั้นมีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่ง ซึ่งถ้ามันดีแล้ว อวัยวะส่วนอื่นในร่างกายก็จะดีตามไปด้วยทั้งหมด แต่หากมันเลวแล้ว อวัยวะอื่นทั้งหมดในร่างกาย ก็จะเลวตามไปด้วย พึงรู้เถิดว่ามันคือหัวใจ
سبحانك.